อ้ายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมอิทธิพิชาติ ต.ขรรค์ชัยฟาร์มจังหวัดมหาสารคาม ช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะครับ เตรียมพร้อมรับมือด้วยสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังเลี้ยงนักกีฬาอยู่กำลังเพาะไก่อยู่นะครับ ควรที่จะทำวัคซีนไว้เลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เสี่ยงมากๆเกี่ยวกับโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลและก็อหิวานะครับ มันมักจะมาพร้อมกันกับฝนแรกนะครับ ที่ตกลินปรอยๆลำดอกม่วงนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่อันตราย และอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงมะม่วงกำลังสุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำวัคซีนอย่าให้ขาดครับ 3 เดือนครั้งหนึ่งเราควรทำก่อนครบ 3 เดือนนะครับ ถ้าเราเบิกวัคซีนจากสำนักงานปศุสัตว์ วัคซีนที่จำเป็นนั่นก็คืออหิวานะครับ ฉีดอายุ 4 เดือนขึ้นไป และก็นิวคาสเซิลหยอดตั้งแต่ 15 วันแรกนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คือทุกตัวในฟาร์มนะครับ ที่ซุ้มที่ฟาร์มของเราเนี่ยเวลาเราทำวัคซีนเราก็จะทำพร้อมกันหมดนะครับ ทุกๆ 2 เดือนครึ่งโอเคครับสำหรับ EP นี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับคำถามจากพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาว่าพี่ครับผมอยากเริ่มเพาะพม่าไว้เล่นนะครับ เราควรที่จะทำพม่าแข่งขันกับเชิง หรือว่าทำพม่าที่แข่งขันกับพม่าโดยเฉพาะดีนะครับ เราควรทำแบบไหนดีครับ มันทำง่ายกว่า และก็อีกคำถามที่ 2 นั่นก็คือทำยังไงครับ คนที่เพาะสายเชิงถึงจะอยู่ได้ในยุคต่อไปนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีกระแสในเรื่องของการทำเชิงออกมาแล้วไม่ค่อยมีคนสนใจหรือว่านำไปแข่งขันมันไม่ค่อยได้คู่นะครับ มันก็เลยทำให้ความนิยมในเรื่องของสายเชิงลดลงโอเคครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปคุยกันเลยครับผมสำหรับคำถามแรกนั่นก็คือทำพม่าแบบไหนดีนะครับ พม่าแข่งกับเชิงหรือว่าพม่าแข่งกับพม่า ถ้าเราจะเริ่มทำถ้าเราจะเริ่มในเรื่องของการบรีดสายเลือดพม่านะครับ ผมแนะนำน้องๆอย่างนี้นะครับ การทำพม่าแข่งกับพม่าเนี่ยนะครับ มันเป็นการเพาะพัฒนาง่ายที่สุดนะครับ ง่ายกว่าการทำทุกสายพันธุ์ ง่ายกว่าการทำพม่าแข่งขันกับเชิงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเริ่มต้นนะครับ ผมแนะนำให้พี่น้องเริ่มต้นจากง่าย โดยการเพาะพัฒนาพม่าแข่งกับพม่าก่อน เมื่อเราเริ่มเพาะพัฒนาได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วนะครับ เราก็เริ่มนำออกแข่งขันนะครับ การนำออกแข่งขันพม่าหาคู่กับพม่าด้วยกันมันก็หาคู่ง่ายนะครับ คือมันง่ายทุกอย่างมันง่ายกว่าการทำพม่าแข่งขันกับเชิงแทบจะทุกอย่างทุกมิติเลย เพราะฉะนั้นสำหรับพี่น้องคนรุ่นใหม่ที่เข้ามานะครับ ต้องการความง่ายและก็ประสบความสำเร็จง่ายๆ ก็คือเราควรทำพม่าแข่งขันกับพม่าก่อนนะครับ แต่ในเรื่องของเสน่ห์ของพม่าเนี่ยสำหรับผมนะ สำหรับผมความชอบของผมเนี่ยผมจะชอบพม่าแข่งขันกับเชิงนะครับ เพราะว่าในเรื่องของเหลี่ยมการเอาตัวรอดนะครับ หลุดรอดถอดถอยเสน่ห์มันจะอยู่ที่พม่าแข่งขันกับเชิง เวลาเราคัดเวลาเรานำออกแข่งขันเนี่ยมันจะมีความมันมากกว่า มันจะมีรสชาติมากกว่านะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบมีความ เซียนในการพัฒนาแล้วนะครับหรือว่ามีการเซียนแล้วในเรื่องของการเลี้ยงปั้นเพื่อออกแข่งขันเพื่อหาคู่แข่งขันกับเชิงนะครับ เสน่ห์ของพม่าแข่งกับเชิงเนี่ยมันจะสูงกว่า เสน่ห์มันจะแรงกว่าอันนี้พูดตรงๆนะครับเวลาเราคัดเวลาเราพัฒนา เราจะเห็นมุมมองหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ วิ่งเข้าทำนะครับการเอาตัวรอดการรับมือการโต้กลับการสวนกลับลีลาเหลี่ยมอะไรทุกอย่างพวกนี้มันคือเสน่ห์ นะครับมันจะอยู่ที่พม่าแข่งขันกับเชิงนะครับก็อยู่ที่พี่น้องเลือกเอานะครับอยู่ที่ความชอบเอาง่ายๆเราเริ่มต้นก็ควรเริ่มต้นจากความชอบเราชอบแบบไหนก็พัฒนาแบบนั้นแต่ว่า สิ่งที่มันง่ายกว่าก็คือการทำพม่าแข่งขันกับพม่านะครับแต่สิ่งที่ท้าทายและมีรสชาติมากกว่ามีเสน่ห์มากกว่านั่นก็คือจะอยู่ที่ พม่าแข่งขันกับเชิงครับมาถึงคำถามที่2สำหรับคนทำเชิงยุคนี้ทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จทำยังไงถึงจะสามารถอยู่รอดได้ในยุคนี้แล้วก็อนาคตข้างหน้านะครับผมแนะนำว่าเราทำเชิงในยุคนี้เราพยายามทำเชิงบนไว้คำว่าเชิงบนก็คือไม่ต้องเน้นช้อนล่างนะครับหรือว่าร้อยปีกซ้ายขวาไม่ต้องเน้นยกดำนะครับให้เน้นประกบลึกๆทับทั้งตัวเขย่งทับทั้งตัวแล้วก็ประกบคาบปีกฝั่งตรงข้ามโซโล่หลังเน้นประมาณนี้นะครับหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของโซโล่หลังบ้างนะครับเอาข้อต่อข้อหัวบ้างนะครับก็สามารถใช้งานได้ในยุคนี้แต่เน้นให้คุมบนไว้เพราะอะไรครับเพราะว่าอนาคตถ้าเราไม่สามารถที่จะหาคู่แข่งขันกับพม่าได้เราก็หาคู่แข่งขันกับฝั่งทางเชิงด้วยกันก็ได้นะครับการทำเชิงที่จะสามารถแข่งขันกับเชิงได้เนี่ย ตัวไหนเป็นตัวที่คุมบนได้ตัวนั้นคือมีโอกาสคว้าชัยนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงที่เราตามเล่นมาประสบการณ์ที่เราตามเล่นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำเชิงนะครับที่สามารถประกบคุมบนหัวลึกๆก้านคอใหญ่ๆกระดูกคอแข็งๆวงคอดีๆไม่ค่อยยอมคอไม่ค่อยลงล่างไม่ค่อยไหลไม่ค่อย มีลูกลำเลียงให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็สามารถที่จะมีโอกาสแข่งขันกับเชิงด้วยกันก็ได้นะครับและก็ที่สำคัญก็คือแทบจะไม่ เจ็บตัวเลยอันนี้ก็คือพูดตรงๆนะครับตามประสบการณ์ที่เราเจอมาแต่ถ้าสายไหนที่แบบมีเลือดก๋อยสูงๆนะครับแล้วมันมีไหลหัวลายหัวนะครับ ไม่สามารถที่จะสู้คอได้ ปั้มคอไม่ได้นะครับพวกนี้อันตรายนะครับไม่สามารถที่จะแข่งขันกับฝั่งทางเชิงด้วยกันจะสามารถแข่งได้เฉพาะกับพม่านะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะแคบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความต้องการก็จะแคบหรือว่าการนำออกแข่งขันการหาคู่ให้เขามันก็แคบมันมีตัวเลือกในการจับมาประกบคู่ให้เขา ค่อนข้างน้อยนะครับก็คือ โอกาสมันแคบกว่านะครับถ้าเราสามารถทำเชิงที่สามารถแข่งขันกับพม่าก็ได้ทั้งเชิงก็ได้ โอกาสในการแข่งขันหรือว่าโอกาส ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกว้างกว่านะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับใครอยากอยู่รอดปลอดภัยก็ต้องพัฒนาขึ้น นะครับไม่มีวันสิ้นสุดนะครับไม่มีวันดีที่สุดนะครับถ้าใครคิดว่าของตัวเองดีที่สุดก็เท่ากับเดินถอยหลังนะครับในยุคนี้ปัจจุบันนี้ นะครับเน้นในเรื่องของจิตใจดีเร็วแรงไม่แต่งตัวที่สำคัญก็คือคุมบน ประกบลึกๆคาบโซโล่นะครับอาจจะประกบคาบโซโล่หลังสลับกันกับการโซโล่ข้อหัวก็ได้นะครับ ไม่สำคัญว่าต้องโฟกัสจุดหนึ่งจุดใดนะครับหรือว่าถ้าเราสามารถทำได้โฟกัสจุดใดจุดหนึ่งเน้นๆเลยก็ยิ่งดีนะครับสำหรับยุคนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับนี่ก็คือเป็นแค่แนวคิดแนวทางของผมนะครับถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ค่อยนำไปใช้ถ้าใครคิดว่าไม่มีประโยชน์พี่ๆก็ไม่ต้องนำไปใช้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกับการพัฒนาขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จครับผมสวัสดีครับ